ส่วนช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ ปัจจุบันภาษาถิ่นของหลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะสูญหายไปนะคะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่นั้นนิยมใช้ภาษาไทยกลางนั่นเอง แต่ว่าที่บ้านพิเทนในอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดยะลาค่ะ ที่นั่นมีภาษาถิ่นที่เรียกกันว่าภาษาพิเทน ยังคงเป็นเอกลักษณ์ในการสื่อสารของคนที่นั่นนะคะ คนในชุมชนมีความพยายามที่จะรักษาเอาไว้ เพื่อให้คนรุ่นต่อๆไปได้ใช้เหมือนที่คุณปู่คุณย่าได้สืบทอดกันไว้ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
ชุมชนพิเทนอยู่ในอำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ชาวพิเทนเป็นกลุ่มคนที่อพยพมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่นี่มีทั้งชาวพุทธและมุสลิมอยู่ร่วมกัน คนส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา ทำสวนยางพารา และปักผ้าคลุมของผู้หญิงมุสลิม บ้านพิเทนยังมีภาษาถิ่นที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากที่อื่น
เราถาเซอร์ อืมเราถาเซอร์จากเขา
ภาษาพิเทนเป็นการพูดภาษาไทยผสมภาษามลายู และมีคำราชาศัพท์ปนอยู่ โดยจะใช้สำเนียงใต้ในการพูด ซึ่งใช้เฉพาะในชุมชนนี้เท่านั้น คนที่พอเข้าใจภาษาพิเทนได้ ต้องรู้ทั้งภาษาไทยและภาษามลายู
ภาษาใต้ไปไหน
ไปไหน
ภาษาพิเทนจะไปไหน
โอ
ไป้ไหนตายภาษาพิเทนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนจีไปไหน มากินข้าว
มากินข้าว
อ่าไปกินข้าว กลาง มันใกล้ๆกันถ้าใต้ก็ไปกินข้าว พิเทนก็มากินข้าว มันใกล้ๆกัน
น้ำ
มากินน้ำมา
หมายต้องดื่มน้ำแหละ
อ่าดื่มน้ำ เดี๋ยวบางทีกินละโกซีดูมากินน้ำแต่ภาษากลางมาดื่มน้ำมันสำเนียงมันไม่เหมือนกัน นี่สำเนียงพื้นบ้านคนก่อนสมัยก่อน แต่ว่าตอนนี้สมัยเด็กๆมันพูดไม่ได้แล้วไม่แล้ว
อืม
เหลือแต่คนรุ่นโตพูดได้
ทำไมทำไมเพราะเพราะเพราะอะไร
มันเพราะเกิดมาก็ พ่อแม่มันหัดพูดภาษาอิสลามภาษาขึ้นโรงเรียนก็เขาพูดภาษากลางบางคนอยู่ในบ้านก็ไม่พูดภาษาพิเทนนี่ พูดภาษากลางพูดภาษามลายู ก็มันค่อยหายไป
แม้ว่าคนรุ่นใหม่จะไม่ค่อยนิยมพูดภาษาพิเทนกันแล้ว แต่ทางโรงเรียนบ้านพิเทนมีความพยายามที่จะรักษาสำเนียงพิเทนไว้ โดยการเปิดสอนภาษาพิเทนในโรงเรียนเพื่อเด็กๆได้ฝึกพูดและใช้ภาษาพิเทนในชีวิตประจำวัน เพราะภาษาพิเทนเป็นเสน่ห์ของคนที่นี่ และมีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆ
เราพิเทนก็ได้เปรียบอยู่เพราะว่า ภาษากลางก็พูดได้ภาษาใต้ใต้ก็พูดได้ภาษามลายูก็พูดได้ ภาษาพิเทน เราได้อนุรักษ์อยู่ตอนนี้ คือในโรงเรียนบ้านพิเทนมีครูสอนภาษาภาษาพิเทนด้วย มีสอนภาษาพิเทนในโรงเรียนบ้านพิเทนโรงเรียนอื่นไม่มีในจังหวัดปัตตานีไม่มีสอนภาษาพิเทนแต่ที่นี่มี
ไม่ใช่เพียงบ้านพิเทนเท่านั้น ที่มีภาษาถิ่นเป็นของตนเอง ยังมีอีกหลายพื้นที่ทั่วไทย ที่สืบทอดภาษาพ่อภาษาแม่ ให้คงอยู่ไปถึงรุ่นลูก และชาวชุมชนบ้านพิเทนเอง ก็มีความพยายามที่จะรักษาภาษานี้ไว้ ให้คงอยู่ต่อไป นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา รายงาน